สวัสดีครับทุกท่านครับ <coughs> วันนี้พบกับผม อาจารย์กิติศักดิ์ นันทศิริรัตน์ ในช่อง YouTube คริสตจักร AMEN NONG SAENG SARABURI วันนี้เป็น วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็น อี พี พิเศษครับ อี พี ที่เราจะมา รู้กันว่า พี่น้องครับ จริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยได้สร้าง ทูตสวรรค์ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกัน นะครับ ทูตสวรรค์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า ทูตสวรรค์ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ พี่น้องครับ พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องทูตสวรรค์ไว้ในพระคัมภีร์เดิม ถึง สิบเจ็ด เล่ม และในพระคัมภีร์ใหม่ อีก สิบเจ็ด เล่ม เป็น สามสิบสี่ เล่มนะครับ พระคัมภีร์เดิมมีคำว่าทูตสวรรค์กล่าวไว้ถึง หนึ่งร้อยแปด ครั้ง และพระคัมภีร์ใหม่กล่าวไว้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครั้ง ทูตสวรรค์ในพระคัมภีร์เดิม ในหนังสือของโมเสส ห้า เล่ม เบญจบรรณ ห้า เล่มนะครับ พาดพูดถึงพระคัมพูดถึงทูตสวรรค์ไว้ถึง สามสิบสอง ครั้งนะครับ พูดพูดไว้ถึง สามสิบสอง ครั้ง ในพระคัมภีร์ใหม่ ในพระพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม นะครับ ก็ได้กล่าวถึง ทูตสวรรค์ไว้เหมือนกัน ในพระธรรมกิจการก็กล่าวนะครับ ในวิวรณ์ กล่าวถึงคำว่าทูตสวรรค์ถึง หกสิบห้า ครั้ง นะครับ ทูตสวรรค์มีบทบาท สำคัญหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการนมัสการพระเจ้า ปกป้อง ธรรมิกชนทั้งหลาย หรือว่าการปล่อยความวิบัติ นี่ก็เป็น มีบทบาทเป็นบทบาทของของทูตสวรรค์นะครับ แล้วพระเยซูตรัสถึง เรื่องทูตสวรรค์ไว้อย่างไรบ้าง พระเยซู พูด ถึงทูตสวรรค์นั้นว่ามีจริงอยู่ในพระธรรมมัทธิวนะครับ พระเยซูบอกว่าทูตสวรรค์จะมาพร้อมกับพระองค์ใช่ไหมครับ อยู่ใน พระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ที่พระเยซูบอกว่าพระเยซูจะเสด็จมาพร้อมกับทูตสวรรค์ ใช่ไหมครับ แล้วก็พระเยซูได้บอกว่าทูตสวรรค์พร้อมที่จะช่วยเหลือพระองค์อยู่เสมอ ก็อยู่ในมัทธิวเหมือนกัน ทูตสวรรค์มาจากไหนครับ ทูตสวรรค์มาจาก ที่พระเจ้าสร้าง นะครับ ทูตสวรรค์ ไม่มีการ สืบพันธุ์ ทูตสวรรค์เป็นการที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมานะครับ ทูตสวรรค์ถูกสร้างก่อนที่จะสร้างโลกด้วยนะครับเป็นทูตสวรรค์ที่ถูกสร้างก่อนที่จะสร้างโลก ทูตสวรรค์สร้างมาเพื่ออะไรครับทูตสวรรค์สร้างมาเพื่อ นมัสการ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เพื่ออยู่ที่เพื่อจะอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับ พี่น้องครับแล้วก็มีทูตสวรรค์ กลุ่มหนึ่ง ที่ ตั้งตัวที่จะเป็นใหญ่ นะครับนั่นก็คือ ลูซิเฟอร์ที่เป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ที่เป็นทูตสวรรค์หัวหน้าการหัวหน้าทีมนมัสการพระเจ้าตั้งตัวเป็นใหญ่ก็ถึง เรียกว่าอะไรอ่ะก่อกบฏนะครับ พระองค์พระเจ้าก็เลยลงโทษขับ ทูตสวรรค์ลงมานะครับ พี่น้องครับ ทูตสวรรค์ ไม่มีเพศ ไม่ได้บ่งบอกถึงความเป็นเพศผู้หญิงผู้ชายนะครับ แต่จะใช้ สรรพนามนะครับ ลักษณะ ใช้ชื่อผู้ชาย ซะเป็นส่วนใหญ่ พี่น้องครับ ทูตสวรรค์ ปรากฏตัวได้ โดยมีสง่าราศีเหมือนกัน นะครับ ทูตสวรรค์มีหน้าที่พิเศษ ที่พระเจ้าทรงมอบให้ก็คือ คอยช่วยมันเหลือมนุษย์ คอยช่วยช่วยเหลือมนุษย์เป็นพิเศษนะครับ มีอำนาจเหนือธรรมชาติในบางกรณี ชื่อต่างๆของทูตสวรรค์มี ปรากฏอยู่ในหนังสือ นะครับ พระคัมภีร์หลายชื่อนะครับ แต่ที่สำคัญ ที่ปรากฏที่เราจะคุ้นเคยแล้วก็พบกันมากก็คือ หนึ่งก็คือเสราฟิม เครู นะครับมิคาเอล กาเบรียลนะครับ พี่น้องครับ พระเจ้า เป็นพระเจ้าแห่งการระบบระเบียบถูกไหมครับ ก็จะมี การแบ่งระดับของทูตสวรรค์ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นการจัดระเบียบ ทูตสวรรค์ เหมือนกับระดับของกองทัพล่ะครับนะครับ บทบาทหน้าที่สำคัญของทูตสวรรค์ก็คือชื่นชมยินดีนะครับ นมัสการพระเจ้านะครับ หรือบางครั้งเราอยากจะได้ยิน คำว่าทูตของพระเจ้านะครับ ก็ได้ พี่น้องครับสรุปก็คือ ทูตสวรรค์นั้น เป็นการสำแดง อย่างหนึ่งของพระยาเวห์นะครับ แล้วเราควรจะมีหน้าที่ ท่าทีอย่างไร ของมนุษย์เราตอนต่อทูตสวรรค์บ้างอันนี้สำคัญนะครับ เราควรมีหน้าควรมีท่าทีต่อทูตสวรรค์คือ เราควรมีความนับถือ แต่ไม่ใช่นมัสการ เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามาให้ต่ำกว่าพระเจ้าหน่อยเดียวแสดงว่าเราอยู่เหนือทูตสวรรค์แต่เราให้ความนับถือแต่เราไม่นมัสการ เราต้องมีหน้าต้องมีท่าทีที่ขอบคุณทูตสวรรค์ที่คอยปกป้องเรานะครับ ปกป้องรักษาชีวิตเราเวลาเรา มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เหมือนกับในชีวิตของ คนปกติทั่วไปที่อยู่ใน ในศาสนาอื่นที่เขาบอกว่ามีเทวดาคุ้มครองนั่นแหละครับคล้ายกัน นะครับ เราควรที่จะมีท่าทีในการเอาแบบอย่างการรับใช้ของทูตสวรรค์ที่มีต่อพระเจ้านั้นน่ะ มา เป็นท่าทีในการรับใช้พระเจ้าของเราด้วย AMEN นะครับ เพราะว่าฐานะของเราอยู่ในพระคริสต์ เรา นั่งอยู่ในสวรรคสถานกับพระเยซูด้วยแล้วมีหน้าที่ที่จะ มีส่วนในการตัดสิน ทูตสวรรค์นั้นด้วย AMEN ไหมครับพี่น้องครับ อี พี นี้ให้เรารู้ว่าท่าทีของเราที่มีต่อทูตสวรรค์เป็นอย่างไร ทูตสวรรค์มีหน้าที่ที่จะรับใช้ปฏิบัติเรา นะครับเราก็ควรที่จะมีหน้าที่ท่าทีไม่ใช่หน้าที่มีท่าทีที่เคารพเขานะครับแต่ไม่ใช่นมัสการ เพราะควร ผู้ที่เราควรนมัสการคือพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับทูตสวรรค์ อยู่กับเราทุกคน อยู่กับเราคอยปฏิบัติรับใช้เราคอยปกป้องเราคอยดูแลเราตามคำสั่งที่พระเจ้าได้มอบหมายให้กับเขาทำ นี่แหละครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เรา มาทำความเข้าใจแบบย่อๆในเรื่องทูตสวรรค์และ อี พี พิเศษต่อไปเราจะมาเรียนรู้ว่าเมื่อมีทูตสวรรค์แล้ว ทำไมถึงมีมารซาตาน ทำไมถึงมี มารร้ายวิญญาณชั่วเกิดขึ้น เรามาเรียนรู้กันใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ ผมต้องกล่าวคำว่าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ